อายองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้ผิดโพยไปจาก ที่คาดเดากันไว้นะคะ ว่าถ้าตัวใหม่มาอีเวนต์จี้หลังจากนั้นก็จะเป็นจี้ของตัวนั้นนะคะแล้วก็ขายจี้ตัวเองในอีเวนต์ด้วยนะคะ แล้วที่ต่อไปก็จะมาขายจี้ตัวเองอีก มันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ การตลาดเนี่ย เพื่อ แบบ ให้เขาให้อะไรนะ ผู้บริโภคเขาลงทุนมันก็ต้องทำอีเวนต์แบบนี้แหละนะคะ ถูกต้องมากนะ อัปเดตจี้เครื่องรางของโคนะคะ signature เหรอ ระดับ top ก็ top จริงนะคะ แล้วจะเอาเพชรที่ไหนมาทำ เห็นมีคนปิด 60,000 80,000 ยังไม่ปิดเลยนะคะ เห็นช่องคุณอลิสปิด 80,000 นะ โอ้ยน่ากลัวมากนะคะ รองเท้าโลโคนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ <laughs> สึกดี โล่ขาว โล่ขาวคือ บูดแล้วตอนนี้นะคะ อย่าไป โดนหลอกนะคะเรื่องนี้ตัดทิ้งไปเลย แต่คิดว่า นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าใครซื้อแพ็ค1,400จากอีเวนต์โครมา ไม่ต้องทำเพราะมีโล่แล้วนะคะ โล่ทองด้วย ตัดทิ้งจบ อ่ะ ตัดไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวรองเท้าติดปีกโค รองเท้าติดปีกโคมีกันวิกนะคะ 90 แล้วก็ dimension 50 แล้วก็ ขังกง 42 เยอะมากนะคะ เยอะสุดๆเลยนะ เยอะกว่าลอยฟ้าอีก แล้วก็เยอะ มันเวอร์ชันคล้ายๆเข้ากับ Dark มา 42 แสดงว่านี่ top นะ ไม่รู้ว่าจะเป็น Dark ถ้าเป็น Dark มาอีกฉันว่าน่าจะแค่เพิ่มกันวิกเป็น 95 นะคะ เพราะว่ารองเท้ายูนิคอร์นก็แบบนั้นแหละ เพิ่มเป็นกันวิก 95 ไม่เป็นไร 90 ก็กันอยู่นะ เนี่ยมันต้องทำนะ ไม่ได้ต่างอะไรจากรองเท้ายูนิคอร์นมากนะคะ แค่เปลี่ยนสปริงออกเป็นขางกง แล้วก็เปลี่ยนขางกงออกเป็นสปริงสลับกัน 2 ชิ้นเนี้ย เป็นชิ้นที่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีจี้ใดจี้หนึ่งเราก็ไม่ต้องทำก็ได้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอะไรรองเท้ายูนิคอร์นบวกลอยฟ้าขังกง จี้นี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอะไรนะรองเท้าติดปีกโคบวก ลอยฟ้าสปริงนะคะ เหมือนกันสองจี้นี้ ถ้าใส่คู่กันอะนะความสามารถได้ครบหมดเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละนะคะ แล้วก็ ลอยฟ้า super dimension นะคะ ดีมากจี้นี้เป็นหนึ่งในตระกูลลอยฟ้าที่ดีที่สุดนะคะ เป็น 75เนาะลอยฟ้าเรารู้อยู่แล้วนะ เรียกเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ 50 dimension นะคะ ซึ่งถ้าเป็น Dark น่าจะเป็น 75 เนาะอยู่แล้วปกติของตระกูลลอยฟ้า แต่ไม่รู้จะบวก dimension ไหม แล้วก็ Dark จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ คิดว่าทำไว้ก่อนก็ดี ตัวนี้ฉันว่าเป็นจี้สำคัญของเอโคอีกหนึ่งจี้นะ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๊บเราจะใส่ อะไรนะ ขังฟองให้นางได้นะ ตอนนี้มันมี buff อยู่เนาะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้า buff หมดเนี่ย เราก็ต้องใส่เป็นลอยฟ้า ซูเปอร์แล้วเราก็จะใส่ ขังฟองกันวิก อันนี้ ขังฟองกันวิกดีมากนะ คนจี้เก่านะ ได้มาจากเปิดนู่นเปิดนี้ก็ได้นะ อันนี้ไม่หาไม่ยากเท่าไหร่ โคก็จะมีขังฟอกนะคะ ก็จะเป็นเซตที่ดี แต่ว่ารองเท้านี้ก็มาใส่ให้เดทนะรองเท้าโคเดทก็จะกลายเป็นตัวขังกงได้อีกนะคะ มันจะโหดเกินไปหรือเปล่าเดทเอามา combo กับแปนสปริงด้วย มันเกินเบอร์เป็นหน่อยนะคะเรื่องนี้ อ่ะมาดูกันนะคะซี่ทองก็หา5ชิ้นเหมือนเดิมนะโอ้ยเธอตายโห้งนะนี่ แล้วหาอะไรอย่างละ2ถ้าฉันทำ2ซี่ฉันหา A บวก20นะคะ ในงบ 20,000 หรอ20ชิ้นในงบ 20,000 เฮ้ยเธอบทตัวสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วดีไม่เหลือ พูดตรง ใครมันจะไปรอด บ้าหรือเปล่า ดูอะไรนี่ไอเอ ท้องฟ้าหรอ 1.1 หรอ ต้มแรงอยู่นั้นเนี่ย เรามีทั้งหมด 24,000 เพชรนะคะมาดูว่าเราจะปิดจี้ที่1นะคะ กันเท่าไหร่ได้มีอันนี้ใครมาชวนเล่นนี่เดี๋ยวจะเตะออกกิวละ <laughs> ไม่รู้เวลาเลย มาละมาละ ชิ้นแรกเรื่องนี้ระบบความน่าจะเป็น หน่อย บ้าหรือเปล่า เดี๋ยวตั้ง9ชิ้นถ้าทำ2ชิ้นก็เหลืออีก19ชิ้นเลยนะทุกคน เราไม่ใช่เศรษฐีแล้วว้าย อุ๊ย เฮ้ยเลิศเกิน ได้จากไหนอ่ะอุ้ยมาจากไหนวะเอบวก1ชิ้น นี่ตัวแม่เหลืออีก8แล้วทุกคนตอนนี้ แล้วจีที่3คือถ้ากระตุกเนี่ยคือใช่อุ้ย ได้ดาวเหลืองด้วย เลิศเลิศ เฮ้ยมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอีโอ้ ว้าว ว้าวเท่าไหร่ละ5หรอ อุ้ยบนเวอร์พอบนแล้วออกเลยหรอสาธุโน5ชิ้นแล้วทุกคนครึ่งทางอยู่ดูว่าครึ่งทางงงงเหลืออีก5ชิ้น มาอีกมาอีกชิ้นที่7ชิ้นที่7มันกระตุกไง อีจริงว่ะ <laughs> อุ้ยจะปิดแล้วอีก3จี้ จนกว่าเพชรอุ้ยอันนี้ก็มาเหรออันนี้ก็ได้เหรอ เหมือนกระตุก เหมือนจะได้นะนี่อันนี้ จริง <laughs> จริงด้วย เท่าไหร่ละ8ปะ อุ้ยมาจริงด้วย อุ้ยลัคกี้จริง ฉันว่าน่าจะได้สัก2ชิ้นแล้วล่ะดูจากโซกันนะ มาแล้วมาแล้ว นี่ชิ้นที่9อีก1จี้เท่านั้นชิ้นสุดท้ายสำหรับจี้แรก อยู่ไหนกันนะ มาแล้วชิ้นสุดท้าย เอ้ยมันหลอกเกินมันหลอกให้ฉันทำจี้ที่2หรอเรื่องนี้ดังระบบ มาแล้วชิ้นที่11ขาดอีก9ชิ้นเท่านั้น ชิ้นที่12ขาดอีก8อุ้ยมาเร็วๆมาเร็วๆลูก อุ้ยมาแล้ว ชิ้นที่13อุ้ยมาเร็วจังเลยจี้2เหลืออีก7ชิ้นเท่านั้น อ่ะมาอีกแล้วนะคะจี้ที่14เพราะว่ากระตุกมาแน่นอนนะ ไอ เอามานะคะชิ้นที่15อุ้ยครึ่งทางแล้วทุกคนอีก5ชิ้นเท่านั้นจะปิดแล้ว มาแล้วชิ้นที่16นี่ อุ้ยอีก4ชิ้นอุ้ยปิดดีนะเนี่ย มาเถอะมาเถอะ6,000จะหมดแล้วเนี่ย มาอีกแล้ว17 17 17มาละชิ้นที่18บวกเอ้ยมาแล้วชิ้นที่19ว้าชิ้นที่19 1ชิ้นเท่านั้นกับงบอีก4วัน จะได้ไหมสักดี มาแล้ว มาแล้วเย่ เย่ปิดแล้วทุกคน2จี้ โบดเด้อ สรุปก็คือทำ2จี้นะคะมีอยู่ 20,000 ก็ไถ่ๆให้หมดนั่นแหละนะคะยังไงก็ต้องใช้2จี้นี้เราต้องทำเก็บมาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเวอร์ชัน dark ให้ว่ากันเราเอาปัจจุบันให้มันรอดก่อนแล้วกันEA บวกก็ออกยากนะตอนแรก 3,000 อ่ะไม่ออกเลย แล้วก็มาออกหลังๆตอนทำจี้ที่2ก็ออกดีอยู่ แต่ตอนทำจี้แรกอ่ะไม่ออกเลยงงมากอีดาวเหลืองก็ออกยากนะเนี่ยดูสิเปิดมาตั้งนานเกินมาแค่4ชิ้นเองดูอีพื้นที่57บ้าหรือเปล่าแล้วดี โอ้ my god นะคะสำหรับที่ฉันจะทำนะคะก็เป็นรองเท้าติดปีกโครเนาะมีกันวิกแล้วก็มี dimension แล้วก็ขังกงนะคะกับ ลอยฟ้านี่ ลอยฟ้า dimension นะคะเลือกหน้าหลังทอยนะคะแล้วก็ dimension แบบนี้ รวมกันก็จะเป็น 11 เนาะ ก็พอดีนะคะ20 ชิ้น นะ สำหรับใครทำก็โชคดีแล้วกันนะคะสำหรับอีเวนต์นี้อันนี้ก็รอ dark ก็ได้นะแต่อันนี้เปอร์เซ็นต์สูงมากเทียบเท่ารองเท้ายูนิคอร์นนะต่างกันแค่ขังกลมกับสปริงไม่มีแค่นั้นสลับกัน ประมาณนั้นเนาะ ละหมดเนี้ยหมดตัวอ่ะไม่เป็นไรเริ่มเก็บกันใหม่นะคะไม่รู้ว่าตัวตำนานรอบหน้าฉันจะมีโอกาสได้ทำไหมไม่รู้ว่าจะมีเพชรถึงหรือเปล่า มันต้องมีสำรองสัก 40,000 50,000 นะ กลัวไม่ปิดเกินเดี๋ยวนี้มันปิดตัวละครเยอะเนาะ เห็นคน 60,000 ไม่ปิดอะในกลุ่ม อย่างช่องสตรีมเมอร์คนดังนะคะเกมเศรษฐีเขาปิดตั้ง 80,000 นะโอ้ เราจะรอดเหรอเราเป็นผู้เล่นยาจกด้วยนะคะสายฟรีไปไม่รอดแล้วเรื่องนี้เกมเศรษฐี แหละนะเจอกันใหม่ อีเวนต์หน้าอีเวนต์นี้หมดตัวอีเวนต์หน้าน่าจะพักละน่าจะไม่ได้เห็นชัดอีกแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเพชรไม่มีทำเนี่ย ลาบ๊ายบายทุกคนโชคดีนะคะสำหรับอีเวนต์ซี่